CABB TAXI ค่ะ ทางเลือกใหม่ใส่ใจผู้โดยสาร
โอ้โหเลิศหรูอลังนีมากๆค่ะพี่นิกจริงๆหนูเคยเห็นผ่านตามาแล้วกับแคปแท็กซี่
<chuckles> ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ลักษณะของเขาสวยเด่นสีน้ำเงินทรงแบบลอนดอนเหมือนเราไปนั่งอยู่ที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือ <chuckles> คือแปลกแตกต่างจากแท็กซี่บ้านเราอยู่แล้ว
อ่า ใช
แต่มี่ให้บริการนะคะ
ถูกต้องมีเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเจ้า CABB TAXI อันนี้เนี่ยนะคะมีความอย่างที่บอกเลยก็คือสะดุดตา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะได้มีการเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว
อืม
มาพร้อมกับเอกลักษณ์เด่นที่หนูจะเอามาแชร์กันในวันนี้
อืม
ข้อแรกเลยความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
อ่าใช
เขาบอกว่ามีการแยกส่วนระหว่างห้องผู้โดยสารกับคนขับด้วยแบบเป็นฉากกั้นใส
่ ใช่ ยุคนี้เนี่ยต้องมีแล้วค่ะ เพราะบางทีคือ
ค่ะ
เราอะต้องป้องกันตัวเอง
ถูกต้อง
แล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วย <chuckles> ยุคโควิดอย่างนี้
ถูกต้องจริงๆค่ะพี่นิก ใช่ดังนั้นก็เลยไปสู่อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาด
อืม ค่ะ
ที่แท็กซี่นี้นะคะจะไม่ใช้เบาะผ้าเพราะว่าเบาะผ้าจะเป็นแบบว่าที่เขาเรียกว่าสะสม
อืม ดูดซับฝุ่นสะสมเชื้อโรคทำความสะอาดยากอืม
ถูกต้อง ใช่อันนี้ก็เลยเป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อตลอดไม่ว่าจะเป็นก่อนขึ้นหรือว่าหลังแบบใช้บริการเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยต่อไปคือความสะดวกค่ะ
ก่อนรับ อื ม อืม
อันนี้ดีมากๆรองรับผู้โดยสารได้ถึง5ท่าน
อ่าคันใหญ่
และที่หนูชอบก็คือเรื่องของการรองรับผู้พิการ
อ๋อโอเค
อ่ามี
ความเท่าเทียมนะ
ใช
มีอุปก่รณ์มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นพื้นลาดชันสามารถที่จะเอารถวีลแชร์ขึ้นได้สะดวกหรือว่ามี่ที่จับมีที่เกาะที่จะแบบสะดวกมากขึ้น
อ่า ใช ใช่ อันเนี้ยคือการเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้แบบอย่างเท่าเทียมจริงๆนะพี่นิกและสุดท้ายคือความอุ่นใจ
ค่ะ
อันนี้หนูชอบมาก เขาบอกว่าพนักงานคนขับเนี่ยจะผ่านการตรวจสุขภาพ
อืม อืม
ทำการฝึกทักษะในการขับค่ะ และในรถนั้นเนี่ยจะมีปุ่ม
อืม
SOS ในกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะพี่นิก
อ๋อมี GPS ติดตามตลอดเวลาอื่ม
ใช ก็คือเป็นการคำนวณค่าโดยสาร เราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเขาจะคิดเกินกว่าราคากำหนดไหม
อ๋อหรือจะมาเหมาเหมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้อ่งอืม
ใช ถูกต้อง ฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจอยากใช้บริการนะฮะตอนนี้เนี่ยสามารถนะฮะจองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน CABB ก็คือ
อืม
CABB นะคะ หรือว่าจองผ่าน
อืม
call center ได้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีจุดเรียกแท็กซี่ CABB อันเนี้ยที่บริเวณห้างเดอะมอลล์เพราะว่าตอนเนี้ยเขาไปเริ่มที่เดอะมอลล์ก่อน
อืม อ๋อ โอเคเยี่ยมมากก็ลองไปใช้บริการดูค่ะ
เลิศเหมือนนั่งอยู่ที่ลอนดอนคุณผู้ชมลอนดอน
จ้ะ <chuckles>